มันยังไม่ค่อยมืด
โอ้สวัสดียามเย็นครับ มาดูครับ วิบวับวิบวับวิบวับ นี่โอ้น้องนนท์ถือว่าโชคดีมากเลยเนาะ เด็กแค่นี้ไงได้รถขับไหม เปิด มีกี่ step เนี่ย
มีอีก มันมีสองสองสวิตช์อ่ะ มันจะ
เหรอ
สวิตช์หนึ่งหนึ่งมันจะเป็นหลาย step แล้วก็อีกสวิตช์หนึ่งก็จะมีหลาย
อ๋อ ดูไหนอีก step หนึ่งดูดิ เดี๋ยวดูอีก step
อีกคันหนึ่งของเสียอันน่ะอยู่กับโทรศัพท์เลยเล่นกับโทรศัพท์เลย
นี่
เออ
ไอเมกานะ
เออ
ดูอีก step หนึ่งครับ โอ้ นี่อีก step หนึ่งครับเปิดอืม แล้วเปิดถ้าเปิด ถ้าเปิดไฟให้มันติดทุกดวงล่ะ ไฟหรี่นี่ ติดไหม
หืมก็กดอีก step
มัน
ไอ
หนึ่ง
ต้องกดไปเรื่อยๆครับ
ไม่ตรงกลางอ่ะ ไฟตรงกลางไหมมันติดไหมนี่
ไม่ติดแล้วมันก็วิ่งตามกันทั้งหมด
ไม่ใช่ อันนี้มันติดแค่ไฟข้างบนดิ ไฟตรงกลางไหม
นะ
ก็ไฟตรงกลางสปอตไลท์อ่ะ
บัตตานี่นะ
อืม
บัตตานี่มัน
มันไม่เขาไม่ได้ต่อครับ
ไม่ได้ตก
อ๋อ ไม่ได้ต่อ
เขาต่อแต่ LED
อ๋อ
วิบวับวิบวับ ผู้หญิงก็เข้าไปทางเงาะเงาะ
มันกินไฟไหมนี่
เอา
ไม่ครับเปิด
มันก็กิน
ฮะ
เปิดเป็นชั่วโมงมันก็ไม่หมด
ไฟตัวเนาะเปิดไฟมันก็กินไฟเคยกินน้ำมันบ่โอ้เสร็จตินก็ทำเปกอีกแหละ
โอ้
เมื่อวานเปิดเกือบสองชั่วโมงก็สตาร์ทติด
เปิดไฟให้
จริงบ่ โอ
แต่ว่าหลอดมันจะ
้
ถ้าเปิดนาน
เกือบสองชั่วโมงนะ ดีเลย ขาดโคโยตี้ จริงเอวไปเต้นหน่อยดิเต้นโชว์หน่อย
ขาด มันขาดไฟตรงข้างล่างโชว์แบบไอ้ยิงเหมือนคอยบอยอ่ะ ถ้ามันมีไฟยิงเหมือนคอยบอยอ่ะ สวยเลยนีออน
นี่
เอาก่อนไหม ไปต่อเองด้วย
วิบวับวิบวับ สวยงามไหมครับนี่เอ้ย
เอาคิดตังค์กับพ่อนะ
ฮะ
คิดตังค์กับพ่อ
อู้
ก็คิดตังค์กับพ่อก็ได้ พ่อเองยังไม่ได้จ่ายตังค่าอดถอยพี่เลย
เว้ย
เอาจริงๆช่างเอี่ยว เดี๋ยวโอนไปให้นะลองลู่ลองลอนเลยเฮ้ยตั้งแต่อดถอยใส่จนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วอ
ใช้งานจนเกือบพังแล้ว
ลืมแล้ว
ยังไม่โอนให้อีก
เท่าไหร่ต้องเท่าไหร่
อะไร
ไฟ ฟเท่าไหร่
ไฟถอยเรืออะไร
ไม่ไฟเหนียว
สองร้อยห้าสิบ
นู่น
ไฟแค่ไหนวะ
อืมมานี่
ห้าสามร้อยเลย
อดถอยนะ
เองใส่สีสีอะไร
นนท์อยากได้อดถอยป่ะ
ไม่สีอะไรหรอก
มีสีเขียวกับสีน้ำเงิน
เอา
สีน้ำเงินเดียว
ฮะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะ
เสียอด
ฮะ
อาราบารถจะรอบเลย
น้องกี่ให้น้อง
ฮะ ต้นน่าจะรอบเลย
โอเคเดี๋ยวตรเฮ้ย
ว่านี่ก็ซีซับเลยเนาะ
ฮะ
ซีซับเลยเนาะ
กะซีมันรถเฮียบซับมาเป็นเนาะจอย ตาดีแท้ยังมองเห็นอีก มืดแล้ว เป็นรถเฮียบคันนี้
มีสีน้ำเงินหรือจะเอาสีเขียว
สีอะไร
นุ่มมานี่
อือ
คิดไม่ออกเนาะถ้าสีเขียว
สวยงามครับสวยงาม
ถ้าแต่ถ้าสีม่วงอย่างเงี้ย
อือไฟเทคไฟเทค
ด้วยน้ำเงินเหมือนไฟตกมาตะเน่
เอ๊ะทำไมไม่ใส่สีอย่างอื่นหน่อย นี่น่ะไม่มันมีแต่สีเดียว
มันเป็นหลอดสีเดียว มันไม่ใช่หลอดเจ็ด
ฮะ
หรือจะเอาสีเขียว
เอาแบบสีเขียวสีอะไรหน่อยไหม ตรงกลางเนี่ย
กินดูไหม
จิ้มตรง
โอ้เป็ดนะโน
วิบวับวิบวับ
ใส่
อ๋อนนนนรถป้ายลงตรงนั้นนะ
ลดลงแล้วผมใส่น็อตไหม
อันนี้ไฟอะไร เอาไปดูสิ
ไอ้ตักแมงดา
เขาต่อไฟอะไรอีกต่อเลย นี่สิออดูอะกระบอกดำใหญ่เนาะ
อันนี้ยกสุดเลยเด้นี่
ฮะ
ยกสุดเลยเด้นี่
สีเขียว
กระบอกนี้จะยกได้ขนาดนี้เลย
สุด ไหน
นี่กระบอกนี้
เอาสีนี้ดีกว่า
ลูกบาศก์นี่
สูงไหม
บอกยกไม่ได้
มันจะมันจะสั้นกว่าตัวนั้น
บอ
ไม่ชันกว่า
อ๋อ
ตัวหนึ่งมาจอดทุกคันนี่
ไม่ชันเท่าที
บอกยกไม่ได้
ใส่เขาคงคิดว่ามีงานหมอลำตัวนี้นี่
อ๋อโน่เตรมันก็จะลือใจบ้านเลยเย่
ต่อไฟ
ทำไมนั้นมีไฟ ฮะ
เออ
อ๋อ นี่นะ
โอ้โหเต็ม
สีน้ำเงินดีกว่า
เอาสีอะไร
สีน้ำเงิน
แล้วกี้ยันหัวเก๋งด้วยนะยันข้างหลังด้วยนะ
ต่อตรงไหน
ไม่ต้องจอนี่ ใส่ตรงนี้เลยนี่
วางเลยวางพาดเข้าไปเลย
ไหน
ใช่ นั่นแหละ วางพาดลงไปข้างหลัง
แค่นี้เองก็ต่อ
อ๋อ
นี่นี่วางตรงนี้เลยไม่ต้อง
ใส่อะไรสตาร์ทติดบ่ล่ะ
นี่ นี่วางตรงนี้เลยแล้วก็รัด
นี่เขาบอกเปิดสองชั่วโมงยังติดเลย
โอ้ตรงนี้มันมีหัวรัดเลยเดี๋ยวพี่
ไหนนี่นะ
ไหน
นี่น่ะ
นี่พี่ห้ามจับดูอะ
นี่นะ
ครับ
มันมีรู นี่นี่ทางนี้
โอ้เนี่ยนี่
เปิดสองชั่วโมงยังติด
อ๋อเนี่ย วางข้างบนนี่เลยเหรอ
เออ
วางข้างบนมันลำบาก
ก็นี่
ตอนนี้วิ่งอยู่ข้างบนเนาะเวลาไอ้ลงล่างเนาะ
เวลาเราถอดกันชนน่ะ นี่ต้องวางตรงนี้ วางตรงนี้เลยเวลาถอดนะถอดออกไปเลยเหมือนไอ้บอยเห็นไหม
โอ้ไฟเนาะตำรวจนี่เห็นนี่ลงเลยนี่มัน
นู่นพี่
ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ขับไปไม่ถามหาใบขับขี่เลย
ข้างบน
ไฟส่องสว่างเยอะเกิน
ไหนที่ไหนที่ไหน
ฮะ
ที่ไหน
ก็ของผมไง
ที่ไหน
ไอเนี่ยโคกนาสามเนี่ย
บอ
ไฟส่องสว่างเยอะเกินนั่นบอก แล้วพอจะเอาเอาอะไรวะไฟหลีขาดดวงเดียว
โล
จับ
โอ้ตาลายเลย
โอ้ย
แล้วจะขับยังไง
เออพอดีแหละพี่ ไม่ต้องเปิดไฟสนามหรอกเอารถคันนี้ไปเลย ไปเย่น
โอ้
กินข้าวไปด้วย
อย่าให้จมหัวเลยมุดหัวเนี่ยพังหมดเลยเนี่ย
เออแต่การ
ไม่เลือแล้ว
ตร
ไอ้ตรงไหนที่ต้นไม้กิ่งไม้เยอะๆน่ะ ดีนะที่เทมันไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมหมู่บ้านเขาไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีต้นไม้แบบ
อืม
ถ้าถ้าเป็นโทหนึ่งเราแล้วโอ้โหนู่นน่ะตามเก็บตุ๊กตาอยู่ข้างล่าง
นั่นแล้ว มีแต่ต้นยาง ยางพารา
เอ้ยนน
นนท์น่ะล่วงตั้งแต่ออกจากบ่อแล้ว
อดเกเบียร์เลย
แก
ฮะ
แกแล้วจะกันไหนเล่น
บาทใจตัวแน่นนท์ไปเอาเบียร์มาให้ชิอดคนหนึ่งไป อยู่นู่นอะ เออ เกิดโมสรูเลยอะเอ้ย
แสดงว่ารัวตัวกรุ๊ป
เออ เกิดโมสรูเลยสรูเหรอ
นี่จะโตเขานั่นก็เป็น
พูดถึงเด็กน้อยทุกวันนี้เขาสบายเลยพ่อเขาหาไว้ให้ทุกอย่าง
เนอะถ้าสมัยเราไม่มีอย่างนี้
ดูอะ อายุแค่นี้ยังมีรถขับแล้วดูเอ้ย เรานี่ลำบากลำบนมาจน อันนี้ก็มาทำอะไรของเขาอีกแล้วนี่ เออ
โอ้โห ดูเลยนี่ ผมมาจากช่องเสียตินครับ
นู่น เออสปอตไลท์รับทำงานกลางคืนครับ กลางวันไม่ค่อยทำครับแต่ร้อนร้อนอย่างเดียว
คือ
พอมืดยังค่อยทำงาน
เออ แล้วตั้งนานมันก็ไม่บอก
จอด จอดอยู่ทั้งวันน่ะ คิดดูแล้วกัน
เออ
ฮะ
ชุบครับ
ชุบจอดอยู่จนไม่ยอมบอก
จอดจนจะกลับบ้านแล้วแบก
เออจะกลับบ้านแล้วดูมาเปิดไฟทำงานไหมอีนอ
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะถามเสียอันอยู่ว่าตัวเนี้ยใน
ตายตาย
จะเปลี่ยนอะไรรุ่นหนึ่ง
ใน ในหัวเก๋งจะไม่เหมือนกัน
โอ้สวยงามครับดูไฟ
มันจะไอ้นี่ตัวท็อปนะมั้งท็อปนะตัวนี้ตัวท็อปครับมีไฟตัวไฟฟ้า
อันนี้รุ่นอะไรมา
ตัวนี้ตัวท็อปตอนตัวท็อป
นนนน ให้ให้เสียเสียออดเลย
เป็นตัวญี่ปุ่น
โอ้เอาเป็นขวดเลยบ่
กดเลย ยกเลย
มันเป็นตัวญี่ปุ่นหมดเลย ญี่ปุ่นทั้งหัวทั้งคัสซีเลย
ไม่ใช่ไม่เชื่อ
แต่ว่าไอ้กระจังหน้าตัวเดียวกัน
นู เอาอีกแล้ว ว่าจะกลับบ้านแล้วยังไม่ได้กลับเลย
ไอ้ไฟ ไฟบ้านเราอ่ะไอ้ตัวเนี้ยโคตรถูกไฟไฟตัวเนี้ยแพงมาก ผมไปซื้อที่แรกผมนึกว่า
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวให้เขาต่อแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บเดียวเสร็จ
ของมัน ขาย เป็นข้างข้างละหกร้อยทอง
แม็กไลน์อยู่ไหนวะลูกน้อง
รถคันนี้อะบอกเลยไม่ต้องติดเครื่องเสียงหรอก
ไว้อยู่นั่นไง เอ๊ะ
เฉพาะอันนี้มันก็กินไฟแล้วพอแล้ว
เรื่องผูกไว้โอ้ยเนาะ
ผมจะต่อไฟอยู่ตรงไหนยาว
มันตะหลึงอันนี้เอาไปอยู่
พี่เดชทำอะไรกินข้าวนะ
ไม่เห็นเลยเหมือนที่ว่า
พี่
ต้นเหี้ยวมันทับ
ทำอะไรกินข้าว
ต้มปลาต้มปลา
ไข่ต้ม
ต้มปลาน้องเขา
ไอ้เล็กบ่
เล็กๆครอบครัวเล็ก
โอ้ไอ้เล็กชอบทำอยู่แล้วออสไปไหน
ก็แซวน้ำ
รถไม่อยู่ ขี่
ก็แซวน้ำไปเข้าห้องน้ำเลยนะไปเต็มเข้าห้องน้ำ ตั้งแต่สี่โมง
อยู่นี่เลย
งอกงอก
สดแจงคุลูเนี่ย
พอดีมันพี่อ้ำ
ไร
เส้นไหนจำได้ไหม
แดงดำ
แดงไหนแดงมีสอง
จะต่อ
จะไปยากอะไร
ไฟนีออนครับ
ปลั๊กเนี่ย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 วัดจากปลั๊กตรงนี้
วิบวับวิบวับวิบวับ
สีน้ำเงินจริงนะ
เป็น
เดี๋ยวอดวันการเลย
บ้าน
เศรษฐการลุงไง
เอ๊ะ
ของพี่อ้ำคือสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอไปขโมยไม่ออกมา
เวีย เวียเมียนชูเมียนเวียเมียน
ช่วงนี้เหลือ
บ้านเธอกับการใช่
ไม่ได้ขโมยแล้ววางอยู่บนนั้นน่ะ
อีกอ้อยเธอว่ากันเธอเจ็บในเธอบานในเธอ
ถึงเลย
ไม่ โอนเองจริงฮีบอมมันเมนทา
ไหนอะ
มุดติงมานดิตัวนี้ราคานี่ถือว่าขายให้ราคามิตรภาพเลย กันเอง เฉพาะแต่งนี่คิดไปเลยนี่สองหมื่นนี่เนาะประมาณสองหมื่นนั่นนี่ฮะจังเอียว
เกิน
สองหมื่นอยู่ไหมนี่
เกิน
อะไร
เฉพาะแต่งเนี่ย
เกิน
แต่งนะซื้อ
เออ เกินบ่
แค่ไฟ
เกิน
ตลอดปีเลย
เราไฟสามหมื่น
ฮะ
หน้าสร้างหมดเท่าไรแล้วนั่นน่ะ
ไฟกับเราไฟสามหมื่น
ไฟกับเราไฟเนี่ยนะปาดสามหมื่น
เกินเกินเกินแต่แต่งขนาดนี้แบบเกิน
โอ้
ประมาณตะวันนะจ๊ะ
ฮะ
โกนโนตีห
เออต่อต่อไป
เรื่องไหนอยู่บ้าน
นี่มาโนนอกรอบเลย
ไป ขอบคุณมากครับข้าวสวัสดีครับ ไป
เดี๋ยว
ไปสวัสดีบุตร
ครั้งเอียว
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ครับครับสวัสดีครับ
ไป
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
เดี๋ยวมาเล่นใหม่
เอาเจ้าน่ะไอ้คุณเซบุกี้กันสองนี่นะถึงเว
ไม่ไปทาง
นี่เนาะสำโรง
จะอาจารย์
มาสำรง
สำโรงน่ะ
อืม
โอ้ยบอล
นี่สำโรงเตร
สู
เตรสำโรงอะ
นี่เราสำรงปลื้อเรื่องสำรง
นี่สำโรงเนี่ย
โอ้ยมันต้อง มันต้องวิ่งไปสายนั้น
สำรง
สำโรงเนี่ย ฮะ
ตะวันซุ่มตู้ไปทมทม
เออเออ
ไม่ต้องใจนองสายระกาข้างนอกนะ
สำโรงนี่แหละ บ้าน
แต่ละกา
<coughs> นั่นแหละ
สายระกาไปไอ้อะไรนะ
ครูนินโต๊ะขนาดวุดโต๊ะไหน
นี่ไป
ไหน
จะไปดู
โอ้
ยังยังไม่เคยไปทางนี้
บ่ไปไปโชคดีโชคดี
มา
ขอบคุณ ไม่รู้เป็นพี่หรือเป็นน้อง ช่างเอี่ยว
ฮะ
เป็นพี่หรือเป็นน้อง น้องหมดเนาะ
น้อง
ตัวใหญ่มากเลย ขอบคุณน้องวุฒิมากครับ เอาปลามาให้ต้ม
ช่วยพุทธ
วุฒวุฒ
พูดด่วน
เออยูไตรนินโมอยปีตู
อืม
ติงเบียมอยติดรำเสอะนี่
เอฟซีเหรอ
เอฟซี
เสียอดต้องเงินเอฟซีอย่างกีเด้อ
เอฟซียับผมไม่ได้ทำช่องเนาะ
หยับ
เสียออดไม่ได้ทำเนาะ
ไม่มีทำเลย
เอ๊ะเสียออดดังเลยโซออดพัฒนา โอ้ยสีนี้มันก็เข้ากับนั่นดิ มันไม่ตัดกันเลย ตัดไหม
เอาไฟนี้ออกดู หันไปออกที่อื่นที่ความลง เข้าไหม
อืม
ฮะ
สวยอยู่ สวยอยู่
โอเคยัง
อืม สวยสวย
เห็นไหมมันจะ เมื่อกี้มันไม่มีเอา ลองมันไม่มีดูอะดูอะมันขาดเลยดิ
เออใส่ก็สวยแล้ว
เออ
พอมันใส่ไปปุ๊บ มันมาเลยอะ
อืม
แต่สีเขียวจะสวยกว่านี้นะ
เนาะ
เออ
ลองเอาสีเขียวมาใส่ดูดิ ไอ้สีนั่นน่ะ เมื่อกี้น่ะ
สีเขียว
เออ
เอาไง
เอามาใส่ดู สีนั่นน่ะมันตัด มันตัดกัน
เอาสีเขียวมา
อันนี้มันจะเข้ากันกับไอ้นี่เลยดิ
เนี่ยสีเนี่ย
นั่นแหละ
มันไม่ต่างกันก็ยังบอกน้องนนท์
นี่มันไม่ได้เรียนเลย
ฮะ
อยู่เลย
อันนี้นนท์ไม่ได้เรียน
อืมเลิกเรียนแล้วหยุดเรียนเลย
หยุดเรียนแล้ว
ครับ
เรียนได้ชั้นอะไรมอะไร
นนท์เรียนชาติอะไรนนท์
มสาม
มสาม
จบแค่มสามเนาะ
จบมสามบ่
โอ้ขนาดนั้นก็พอแล้ว
ครับ
อ่าจบมสาม
ถ้าจะเอาเอาดีทางนี้ก็
อืม
ไม่ต้องเรียนหรอก
ไม่เรียนหรอก
จะไปเรียนเรียนกศนเอา
อืม
โอ้จะเรียนกศนทำไมจบมาก็ขับรถเหมือนเดิม
โนแรกแล้วดักมันจริง
ฮะ
นี่ล่ะ
ฮะ
นี่ล่ะ เอาไฟปิดนะ
ปิดไฟเอาไฟออกดิ
โอ้ยส่งให้พี่คนหน่อย
ช็อตบ่
นอนลุก
ๆ ชื่อได้วะ
โอเคไหม
อืม
สู้เมื่อกี้ไม่ได้หรอ
ยังไง
มันยังไงไม่รู้อ่ะ
เอานี่ มันอยู่อย่างนี้แหละ
เออ สวยไหมนนท์
นู่ถาม FC นู่
ถามนนท์หน่อยดิสวยไหม
โนนเอาสีไหน
ที่ไหน
แต่ว่ากัดซีพเนกมันก็ซีอะตุมุนนะเจ๊ง
ทั้งเด็ก
เด็ด
เนี่ย
เอา เอาสีไหน
อู้ยสีสู้สีน้ำเงินไม่ได้เขียวไม่สวย
อ้าวตัดสินใจไม่ถูกแล้ว
ไป จัดไป
นี่มันเจ้าคาตาอยู่อนุสีมุน
ไอ้ไอ้ไอ้แต้มมัน มันบอกตังค์มันพร้อมแล้วนี่ มันจะเข้าไปเอารถตอนไหน
ไม่รู้ ก็มันไม่บอก
วันนี้มันบอกมันไปหว่านข้าวให้แม่มันก่อน
เออ
แต่คือมันหว่านข้าวเสร็จอ่ะ มันจะให้แม่มันพาไปเอารถเลย นี่อ่ะสวยกว่า
ใช่ไหม
อืมมันบอก
สีนี่นะ
เอามาส่ง
อย่างนั้นได้เมื่อเช้าเนี่ย
ส่งไฟหน่อยดิ
เจอกับมันอยู่อะไหน
มีสปอตไลท์ส่งมาอีกไม่เอาไปใช้โทรศัพท์เองทำไม
เพราะว่าถ้าแต่มันเอารถมาให้มันเอาถังน้ำเข้ามานำไหม
เอามาทำไม
ฮะ
เอามาทำไม
ก็ได้ซักผ้าแล้วเนาะ
จะเอาน้ำที่ไหนล่ะ
นี่เด้อเอาใส่รถดำไปเปิดเอาอยู่นี่
นู่น
นี่ตะกุปลาตรงพงนู้นนะ
เออเอาก็ใส่รถดำเพราะ
ฮะ
น้ำปลาอยู่นั่นดี
ว่าน้ำเขาต้องมาใส่ล้างถ้วยล้างหยังนะ
บอกว่าให้ย้ายไปอยู่นู่นกันหมดเลย
โอ้อยู่นู้นก็สิบกว่าคันแล้ว <laughs> จอดอยู่ยังไง
อยู่ได้อยู่ตลาดวัด
เอามันมีบนถังเลยพี่ใกล้ๆถังอ่ะ
อยู่ตลาดวัดได้อยู่
ทำไม
ตลาดวัด
แต่ว่ารถหกล้อต้องอ้อมไปนู่นแล้วก็ลาก
เออ มันต้องไป
อืม
สายไฟไป
เข้านู่น
ต้องหาสายไฟแบบนี้น่ะ ยาวๆจักสามสิบเมตร
โอ้สบายสบายไปเลย
ก็เพราะงั้นก็ใช้ไฟวัดเอ้ยตรงนู้นนั่นนะ
คือ นี่นี่พวกผมใช้ไฟนี่ใช้ไฟรถ มันมีไอ้นี่เลย
เห็นว่าผมว่ามันอยู่ไกลน้ำไอ้ตรงนั้นน่ะมันติดน้ำไปอยู่ไอ้ตรงอันนั้นเลยนะ
ก็พากันมาอยู่นี่เนาะ
ตรงไอ้เวลา
โอ้ยถ้าเราเอาถังเรามามันก็ไม่ลำบาก
เลิกงานก็วนไปนู่นนะ
เพราะว่าถังผมมันถังใหญ่ดิ
ถังมาก็มาเปิดน้ำอาบคือเกาหมดแป๊บเดียว
บอบอน้ำอาจสิไปอาบพุ่นเอาแต่ว่าน้ำคือสิเอาไว้แต่ใส่ล้างจานครับ
ยี่ก็น้ำประปาเลยนั่นน่ะ
หาอยากซักผ้านะว่าว่าใส่เฮ็ดครัวเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังสินะ
โอ้ เห็นว่าเขาย้ายมาอยู่ไกลพูดมันยากน้ำนะมันยังก็ว่าบ่ได้เขามาอยู่
นี่แหละ
แผนก
ว่าอยู่แล้วแหละ
แผนกคนหาทำเล คือคือหาทำเลที่ติดถนนน่ะนะ
อืม
บอกก็อยู่ติดวัด
มันจึงมีราคา
ก็อยู่ติดวัดติดของน้ำแล้วมันจะง่ายเลย
ติดถนนแต่ไม่มีน้ำใช้
แต่ตรงนั้นมันสิติดวัดติดของน้ำนะ
เออ ครับ คือแผนกจัดสรรที่ดินก็คือมองทำเลไว้แล้ว คือว่าติดถนนนี่มีราคานะ
เดี๋ยวเหตุเหตุผลมันคือว่า
บ่มีแล้วบัดนี้
ถ้าฝนตกมามันกลัวออกไม่ได้ ออกยาก
อืม
มันว่าอย่างนี้นะ
ตรงนั้นมันออกได้
อืมคือมันมองมองขามช็อตไปแล้ว
แต่มันอยู่นี่มันก็ห่างน้ำเนาะ
อืมไกลน้ำแต่ว่าบนยังไปอาบน้ำก็ก็เดินไปอาบบ่ได้ยากหรอก แต่ว่าหมายถึงน้ำเวลาล้างถ้วยล้างชามล้างหยังนะคันมีมีถังแทงเฮามันก็สบาย
ล้างถ้วยล้างซ้ำก็เดินไปตัวคนละครุน่ะไปเอามาหนุนอยู่น้ำถังประปา
ขุดน้ำไม่ได้กินเด้อดินแถวนี้น่ะขุดน้ำไม่ได้ใช้หรอก
อืม
ยังลึกเลยติ
บ่มันแห้งดินมันขนาดขุดจนนั้นมันมี
เนาะดินดานแข็งโคตร
เออ
ไม่มีน้ำซึมเลย
นี่
มันมีซึม
ขนาดคุดอยู่ใกล้ๆบึงน้ำเลย มีน้ำสอดมาเลยไหมอ
เอี อกันแต่ว่ามูลแถวยังนี่สิได้บ่ขุดซ้ำนี่นะ
สวยไหมครับพี่น้อง นี่
อุ้ยบ่ต้องห่วงเลยพี่บ้านกวดนี่ว่าจะเจาะลงไปแค่สี่เมตร
สำหรับคลิปนี้ก็
เจอน้ำเลย
เจอกับภาพสวยๆล็อกกี้เจ้าม้าขาว
ไปขุดไอ
น้องนนท์
ไปขุดไออยู่
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
อยู่บ้านเนาะ ขุดตั้ง
พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ครับ
งานมาตั้งเป็นยี่สิบสามสิบยี่สิบปีแล้วเนาะ
ขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็พี่ๆน้องๆมาก
มีงานนั่นแหละ
ที่เข้ามารับชม
ตั้งสูบเลย
โอ้ขุดไปน้ำสูบไปน้ำ
ครับ
ช่อง YouTube Channel รถดำสวยๆจารัตครับ
ขุดสูบบ่ได้ สะไว้เลยเห็นไหม
ครับ
ฝากกดติดตามแล้วก็กด
โอ้หนักเลยสายกว่า
กระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ตกยามเช้ามานี่